ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา รีวิวนะครับผม เครื่องวัดความเร็วนะครับ เป็นดิจิตอลเนาะ วัดความเร็วโดยใช้สัญญาณดาวเทียมนะครับผม ของ SKYRC นะครับผม อันนี้ก็เอาไปติดกับพวก hobby รถบังคับ เครื่องบินอะไรเงี้ย แล้วแต่จะนำไปติดนะครับผม ก็วัดวัดตำแหน่งแล้วก็วัดความเร็วได้นะครับผม ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับผม พอดีเพิ่งได้มายังไม่ได้แกะเลยเนาะนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Phone Story หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม ก็อันนี้ ยังไม่ได้แกะเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูเนี่ยครับ อันนี้ก็คือตัว ของเขาที่อยู่ในกล่องก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยเนาะ ครับ ตัวนี้ผมซื้อ จากในแอปมานะครับผมสั่งมานะครับ ประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์ได้ประมาณนะไม่เกินสองอาทิตย์นะครับ ประมาณสิบวันประมาณนี้ครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ ราคาซื้อมาประมาณพันห้าประมาณนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันว่ามันเป็นยังไง ผมก็ไม่เคยแกะนะครับ อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันนะครับผม โอเค ก็ออกมาแล้วนะครับ ครับ ภายในกล่องก็จะมีตัววัดสัญญาณให้หนึ่งตัวนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม อันนี้เป็นแบตเตอรี่ แบบ built-in นะครับ ผมก็ไม่เคยแกะเหมือนกันนะนะครับ สเปคก็ตามนี้เลยครับ นะครับ เดี๋ยวค้างไว้ให้ดูนิดนึงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ปุ่มก็จะมีทั้งหมดนะครับ หนึ่ง สองนะครับ หนึ่ง สอง นะครับ แล้วก็สามปุ่ม อันนี้ปุ่มเปิดเครื่องนะครับ ปุ่ม enter ปุ่มโหมดนะครับผมนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ นี่อันนี้เป็นสายชาร์จนะครับผม ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีหน้าจอ หน้าจอก็อยู่ประมาณนี้ครับ รุ่น จี เอส เอ็ม นะครับ ศูนย์หนึ่งห้า นะครับผม นะครับ โหมดของเขานะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือโหมดเป็นโหมด เวลานะครับผม โหมดความเร็วนะครับ แล้วก็โหมด peak speed ก็คือ peak speed ก็คือความเร็วสูงสุด อันนี้ก็ current speed ก็คือความเร็วณปัจจุบันนะครับผม นะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของ อ่า อันนี้เป็น average ก็คือค่าความเร็วเฉลี่ยนะครับ นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น altitude นะครับ ครับ แล้วก็ trip trip ก็คือระยะทางนะครับ สามารถกดดูได้ว่า ระหว่างที่เราวิ่งเนี่ยมันใช้ระยะทางประมาณเท่าไหร่นะครับ ดีทีเดียวเลยครับ เราจะได้รู้ว่า เกิดสมมุติว่าไปติดรถบังคับอย่างเงี้ยเราก็ไปติดเลย เล่นให้หมดเราก็จะรู้ว่ารถ วิ่งได้กี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ unit ก็สามารถเปลี่ยนเป็นกิโลกับเป็นไมล์ได้นะครับผม นะครับ ในส่วนของ Data นะครับ ก็ สามารถกดเข้าไปดูได้ว่า ที่เราบันทึกไว้อะมี ค่าเท่าไหร่บ้างนะครับ แล้วก็ต่อกับคอมพิวเตอร์ได้ด้วย อันนี้คงยังไม่ได้ใช้นะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดดูดีกว่า อันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าจอไม่ทราบว่าเห็นไหม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้าจอ นะครับ อันนี้เวลาครับ อันนี้ยังน่าจะยังไม่ได้รับสัญญาณดาวเทียมครับ อย่างนี้ยังไม่ได้รับดาวเทียมเนาะมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น speed นะครับ นะครับ เวลาไปเวลาไปใช้งานจริงอาจจะต้องไปไปอยู่ในตำแหน่งที่มันรับดาวเทียมได้แล้ว แล้วเราค่อยใช้งาน เหมือนว่าเริ่มสตาร์ทรถเริ่มบังคับรถวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยครับเป็น speed นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น peak นะครับ peak นี่ครับ peak ครับ แล้วก็เป็น average ครับ นี่อันนี้ average นะครับผม alternate M นะครับ alternate M อันนี้เป็น peak altitude นะครับ เมื่อกี้เป็น altitude นะครับผม แล้วก็เป็นทิปก็คือระยะทางครับ ระยะทางนะครับ นี่อันนี้เป็น จี พี เอส น่าจะเป็น longitude and นี่ครับ latitude and longitude ครับ ก็คือมันจะบอกตำแหน่งตรงนี้ latitude กับ longitude นะครับ อันนี้เลยนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เล่นไม่ยากนะครับ สมมุติว่าผมจะเอา peak นะครับ แล้วก็กดกดค้างไว้ครับ อันนี้เป็นไมล์อยู่เนาะนะครับ จะเป็นกิโลละนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้อันนี้เป็นไมล์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมกดอีกทีเป็นกิโล เห็นไหมครับ เป็นกิโล ก่อนนะฮะ อ่า นี่ครับ เป็นกิโลเมตรแล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นไมล์อยู่เนาะ อันนี้เป็นกิโลเมตรละ ต่อมาก็เป็น peak ก็เป็นกิโลเมตรแล้วนะครับ นี่ครับ อีก อันนี้ก็คือ average ก็เป็นกิโลเหมือนกันนะครับ แล้วก็เราถ้าเราจะเริ่มให้มันทำงานก็กดแค่สมมติเรากดเป็นเราจะวัดความเร็วสูงสุดของ รถที่เราวิ่งใช่ไหมฮะ แล้วก็เลือกไปที่ peak speed แล้วเราก็ กด start กด record ครับ เนี่ยครับ มันก็จะบันทึกนะครับ กดอีกทีก็ stop แค่นี้เองครับ ใช้งานง่ายก็ start กับ stop แล้วเราก็ไปติดไว้ที่รถเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เวลาปิดเครื่องก็กดตรงนี้ค้างไว้ โอเค off แค่นี้เองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ครับ เจ้าตัว SKYRC GSM รุ่น ศูนย์หนึ่งห้า ตัวนี้ก็ฟังก์ชันก็ประมาณประมาณนี้เลยนะครับ ที่อธิบายไปข้างต้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับพี่ๆท่านใดก็แล้วแต่ที่กำลังจะหาซื้อเจ้า จี พี เอส อันนี้ครับ ไว้มาวัดความเร็วหรือว่ามาติดที่ รถหรือว่าเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับ ก็ ลองดูตัวนี้ก็ได้ครับ ก็น่าจะใช้ดีทีเดียวนะครับผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามการ ชมรีวิวครั้งนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมครับฝากกดติดตาม Channel Phone Story หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูใหม่นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย